สองลุมหนึ่ง
นวดนวดนวดพี่โตหน่อย
อ่ะนวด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 ให้หน่อย
นวดนวดโอ้ โอ้นวดนวด
เออนวดนวดโอ้ยโอ้ยแน่แน่แน่
โอ้ โนโน
แน่น้องเพชรน้องพลอยยา น้องพลอยนวดให้พี่โต้แล้วนวดเออนวดนวด
โอ้
โอ้นวดนวดโอ้พี่โต้ไหวแล้วโอ้พี่โต้โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โต้
สองกันเขียวนะ
โอ้ย พันแขวโอ้โอ้โอ้ยระวังเด้อพี่โต้เด้อระวังน้ำเด้อ
เดี๋ยวขี้หมู
ขี้มูกเราวันนี้ถึงอันนั้นได้ตันถึงเต้นเด้
นี่สั่นละ
ไหวบ่ล่ะ เออเออเออ
เอ๊ะ
น้องโอโต้น้ำหนักประมาณ ยี่ห้ายี่หก
โนโน
เอ้า ยี่ห้ายี่หกละ
ดูแอร์ไม่ได้
เพิ่นนี่แพ้แอร์ อายุในแอร์เพิ่นสิ
แอร์จะสู่ชีวิต
อืม
อุ้ยอะไรนะลูก
มาอย่างอีก
เจ็บเจ็บโนโน
บ่ต้องเลย
เจ็บเจ็บ หืมโอ้นี่ อะไรอ่ะ
มึงกันนะ
คืออย่างนี้
มึงกันนะ เอะ
เอาพลอย อีจ้ะ
เอามีคนโทรเขาเอารับโทรศัพท์เนี่ย เอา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 มีคนโทรเขารับโทรศัพท์จะบานนั่นน่ะรับรับ เอารับเบ้ากันนะเออฮัลโหลจ้า อ่าขอสายผู้ใดจ้า อ่าอ่ามาหาน้องพ่อเพชรแน่ ไผโทรเขาเอาน้องพลอยรับโทรศัพท์ดู มันย่าว่าโทรเขา
แล้วพอรับโทรศัพท์ห้น่อย
โอ ไผล่ะ
อืม
เออไผโทรเขา เออ
จะเอาให้ได้นี่โอจ้า
เอาไปไว้น้ำเจ้าเลย
ฮัลโหลฮัลโหลให้น้องฮัลโหลก่อนพี่ตู้ฮัลโหลแล้ว
ทิชชู่ไว้น้ำเจ้าเลยนะ
ฮัลโหล
เขาแพ้แอร์น้ำหมก เอามันผู้ไหนมาเห็ดอย่างนี้นี่แล้วนี่ เอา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  เอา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 เออ อืม เอาไอ้โต้แม่
ตัวไม่ไหวแล้ว ฮัลโหลจ้าฮัลโหลก่อน โอ้ก่อน เออพลอยพี่พลอยฮัลโหลจ้า
ไปดูกัน
<laughs> เออฮัลโหลฮัลโหลมีคนโทรมา มีคนโทรมารับ มีคนโทรมารับโทรศัพท์ก่อน เออจ้าน่ะเร็วๆ มีคนโทรเขา อืม
โอ้ย เอามา
อืม อืมอืมมีคนโทรเขา
ไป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 ดู
อืม
เอาเอาเอาไม่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วบ่
ไปเอาโต๊ะข้างนอกไป
เอาไหวเอาปิด ปิดเลย